ดีจ้า
สวัสดีครับ ผมได้นะครับ วันนี้ผมจะมาอ่าสอนวิธีการวาดหน้า คนฉบับanime นะครับหรือว่าเป็นฉบับตัวการ์ตูนตามทั่วไปนะครับเป็นมังงะอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าลายเส้นผมอาจจะไม่เหมือนขนาดนั้นนะครับ ก็นะผมผมก็จะมาสอนนะครับว่าวิธีการขั้นตอนการวาดหรือว่าสัดส่วนใบหน้าเนี่ยมีอะไรบ้างผมจะมาบอกนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มฝึกกันเนี่ยเราต้องวอร์มมือนะครับ วิธีการวอร์มมือคืออะไรนะครับวอร์มมือคือการที่เราต้องแบบฉีดเส้นครับฉีดเส้นเรื่อยๆฉีดเส้นแนวแฉกหรือว่าแนวแนวตรงวงกลมอะไรก็ได้ครับเพื่อเป็นการวอร์มมือของเราให้มือของเรานั้นจะได้ร่างเส้นให้อย่างคงที่ครับผมวอร์มมือยังไง ผมจะสอนให้ครับวิธีวอร์มมือนะครับคือก่อนแรกเราต้องมีกระดาษกับดินสอก่อนนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ยางลบนะครับวิธีร่างเส้นอย่างนี้นะครับ เราทำอย่างนี้นะครับ คือสำหรับมือใหม่เนี่ยทำไปเรื่อยๆครับผมมือใหม่อาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าทำไปทำไม คือการทำแบบนี้นะครับ มันทำให้เส้นเราตรงครับผมเราฝึกนี้ไปเรื่อยๆมันทำให้เส้นเราตรงครับ ให้ดียิ่งขึ้นนะครับแนะนำครับให้ว่าฝึกถ้าอยากแบบอยากวาดรูปเก่งเลยนะครับแนะนำให้ฝึกทุกวันครับ หรือไม่ก็ถ้าคิดว่าตัวเองก็ฝึกมาพอสมควรแล้วก็พอกันอันนี้นะครับคือสิ่งที่ผมเตรียมมาให้ในวันนี้นะครับ คือใบหน้าของคนคนหนึ่งนะครับ อันนี้คือใบหน้าของanime นะครับเป็นตัวละครผู้ชายนะครับที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ ก็เราจะมาดูสัดส่วนกันเลยครับสัดส่วนนะครับก็จะแบ่งตามนี้นะครับ ตรงนี้เป็นหน้าผากนะครับ หน้าผากจะอยู่ไม่เกินคิ้วนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับผมหน้าผากอยู่ตรงระหว่างคิ้วนะครับ ตรงนี้คือหน้าผากนะครับ ส่วนนี้คือคางนะครับ อันนี้คือส่วนที่ ที่เขาเรียกว่าไงส่วนที่คนหลายๆคนวาดภาพบ่อยนะครับ เพราะว่าคนหลายๆคนเนี่ย ชอบวาดตาสูงกว่าหูนะครับ แต่ความจริงแล้วตาของเราเนี่ยต้องอยู่ที่เดียวกับหูนะครับ คือเราจะไม่ไม่เกินหู แล้วก็จะไม่ต่ำกว่าหูนะครับ ก็ จะอยู่ตรงนี้ครับ จะเห็นนะครับว่าจะมีสี่ช่องนะ ตรงนี้นะครับ นี่คือตากับจมูกนะครับ แล้วก็เว้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เว้นขึ้นมาอีกนิดนึงจะเป็นเป็นช่องของคิ้วนะครับ คิ้วนี่คือจะมีหลายสไตล์มากนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะวาดอย่างไรนะครับ ลองไปหา reference ดูใน YouTube นะครับ แล้วก็ผมลืมบอกตรงนี้ไปเลย ตรงนี้ครับ ตรงระหว่างตานะครับ ตรงระหว่างตาตรงกลางจะเป็นจมูกนะครับ จมูกของเราก็แล้วแต่ครับว่าเราจะวาดยังไงนะครับ ก็จะมีจมูกแบบสไตล์animeครับที่เป็นแบบตัดทอนพอสมควรนะแบบมีขีดเดียว หรือว่าจะเป็นแบบสองขีดอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นะครับ ก็นะครับ ก็จะเป็นส่วนของปากนะครับ ส่วนของปากจะอยู่แถวๆอ่าลงมาจากอันนี้หนึ่งช่องนะครับ เห็นไหมว่ามันจะลงมาตรงนี้หนึ่งช่อง ว่าถ้าเราเอาปากสูงไปนะก็จะปากก็จะอยู่ประมาณนี้นะมันจะไม่สมส่วนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าไม่ชอบก็เอาลงมานิดหนึ่งก็ได้ ก็อันนี้จะเป็นคร่าวๆของการวาดหน้าคนนะครับ ว่ามีสัดส่วนยังไงบ้างยังไงบ้างนะอันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีร่างนะครับ ว่าผมร่างยังไงนะครับในการวาดหน้าคนคนนี้ขึ้นมานะครับ คือวิธีร่างเนี่ยจะมีสองแบบนะที่ผมใช้นะครับ จะมีแบบที่เราจะใช้แบบวงกลมนะครับ แบบวงกลมนะครับ แล้วก็แบบสี่เหลี่ยมนะครับ ถามว่าผมถนัดแบบไหนมากกว่ากันครับ ผมรู้สึกว่าผมถนัดสองแบบนะครับ แต่ก็แล้วแต่อารมณ์ครับว่าจะใช้แบบไหน แล้วผมจะมาสอนทั้งสองแบบแล้วนะครับ ก็เป็นวงกลมเป็นหน้าผู้หญิงแล้วกัน ส่วนสี่เหลี่ยมจะเป็นหน้าผู้ชายนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเราก็วาดวงกลมขึ้นมาหนึ่งอันเลยครับ วงกลมไม่จำเป็นต้องตรงก็ได้นะครับ แต่ให้เรารู้ว่าวงกลมใหญ่เล็กขนาดไหนนะครับ ว่าน่าจะประมาณนี้ก็พอนะครับ ผมรู้สึกว่าผมวาดเล็กไปหรือเปล่า ช่างมันแล้วกัน แล้วก็พอเราได้วงกลมมาหนึ่งวงแล้วเนี่ย แล้วก็ขีดเส้นแบ่งกึ่งกลางครับ แบบนี้นะครับ พอเราได้เส้นอีกเส้นหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็ขีดอีกเส้นหนึ่งครับ เป็นเส้นตรงกลางตัด จะเป็นเส้นที่ตัดระหว่างตรงกลางนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเส้นของส่วนตานะครับ ตากับหูนะครับ ที่จะอยู่ข้างกันนะครับ ส่วนตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือคางครับผม จะเป็นคางนะครับ ก็ถ้าเป็นส่วนของผู้หญิงนะครับ คางจะคางอาจจะตรง บางคนก็อาจจะเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ บางคนอาจจะโค้งอย่างนี้ แต่ว่าผู้ชายผมแนะนำให้เป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับ ลงมาอย่างนี้ครับ เพื่อเป็นคางตรง สำหรับผู้ชายที่เป็นสายแบบ เอ่อ ห้าวๆ แมนๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้เป็นคางแบบทู่ๆได้นะครับ ถ้าคางเหลี่ยมๆก็ได้ครับ ได้ครับ แล้วแต่เส้นขนเหมือนกัน แต่ว่าผมวาด ผมขอวาดเป็นสี่เหลี่ยมนะ อันนี้เป็นรูปผู้หญิงก่อนนะครับ ผู้หญิงเราต้องเริ่มจากการร่างรูปนะครับ เราต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนครับ สองตรงนี้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะถนัดฝั่งไหนนะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้เราเริ่มฝั่งนี้ก่อนแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก่อนเลยครับ เริ่มฝั่งนี้ครับ แล้วค่อยๆร่างลงมาครับ ทำช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆร่างครับ โอเคครับ เรามาถึงตรงนี้ก่อนครับ ร่างตรงนี้แล้วขีดเส้นครับ อันนี้สำหรับคนที่ยังกะไม่ถูกนะครับ เราร่างตรงนี้ครับ ขีดเส้นครับ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้เป็นส่วนระหว่างกรามครับผม เราพอเรามีกรามนะครับ เราก็ปัด ค่อยๆปัดลงมา ผู้หญิงจะมีแก้มหน่อยนะครับ วาดได้โค้งนิดนึงนะครับ วาดได้โค้งหน่อยๆนะครับ อันนี้เป็นหน้าของเด็กผู้หญิงนะครับ วาดให้มันประจบกับตรงนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็พอเราได้หน้านี้ครับ เราก็วาดขึ้นไป หยุดตรงนี้ แล้วก็วาดขึ้นมาครับ ให้หน้าน้องจะเป็นกลมๆหน่อยนะครับ หน้าน้องจะต้อง หน้าผู้หญิงนี่คือต้อง หน้าผู้หญิงจะเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งที่ อ่า เขาเรียกว่าไง มันจะเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งอย่างชัดเจนนะครับ ก็ถ้าผู้หญิงมีแก้มหน่อยก็เราก็วาดแก้มให้แบบเกินมานิดนึง ถ้าแบบมีน้ำมีนวลหน่อยก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นผมว่าอันนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ โอเคครับผม พอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมฮะ เราก็ร่างเส้นขึ้นมาตรงนี้ครับผม เส้นบางๆครับ เวลาร่างรูปนะครับ ให้ทำเส้นบางๆนะครับ เพราะว่าการร่างรูป ถ้าเราใช้เส้นหนาไปเนี่ย เวลาเราร่างผิดหรือว่าเรา เรา เราจะลบใช่ไหมครับ เราจะลบเพื่อตัดเส้นอย่างเงี้ย มันทำให้กระดาษเราเลอะนะครับ ก็แนะนำว่าให้ร่างเบาๆนะครับ เบาๆ เบาๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหูนะครับ หูถ้าผมวาดหูไม่เหมือนกันก็อย่าตกใจนะครับ วาดหูไม่เก่งครับ นี่ครับหูนะครับ โอเคครับ แล้วก็วาดตาครับผม ตาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ระหว่างหูนะครับ อยู่ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงหูเลย แล้วก็ถ้าอยากให้ตามันเท่ากันนะครับ ตอนวาดรูป เราก็ทำอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะสะดวกมากเลยนะครับ ว่าเรามีเส้นตรงนี้กำกับไปแล้วนะครับ ว่าตาเราจะสูงประมาณไหน ตาเราจะเล็กประมาณไหนนะครับ ก็ใช้เส้นนี้กำกับได้เลยครับ แล้วก็คิ้ว คิ้วก็จะอยู่ตรงนี้ครับ สองข้างเลยนะครับ คิ้วจะอยู่ตรงนี้ครับ เราก็จะวาดคิ้วนะครับ ถ้าสไตล์anime เนี่ย เราจะมีคิ้วสองอันนี้มาอยู่ด้วยนะครับ เป็นคิ้วเล็กๆครับ มันเหมือนเป็นชั้นตาครับ เป็นชั้นตานะครับ แล้วก็พอเราได้หน้านี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ปึ๊บนี้ครับ อันนี้เราทำทำไม อันนี้คือเราเหมือนเราทำความเถิกให้น้องนะครับ ว่าสมมติเราจะทำทรงผมน้องประมาณไหนครับ เราก็ทำความเถิกไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ร่าง แนะนำว่าหัวอย่าสูงเกินไปนะครับ เราสามารถ เอ่อ เกิน เกินที่เราร่างไว้นิดหน่อยได้ครับ เกินนิดหน่อยได้ครับ ไม่เป็นไรครับ การวาดรูปไม่มีผิดมีถูกนะครับ วาดไปเลยครับผม ก็อย่าเกินสูงเกินไปนะครับ ให้เกินนิดนึงนะครับ ถ้าจะเกินได้ก็เกินแค่นิดเดียวนะครับ ประมาณแบบ ไม่ ไม่ ไม่สูงมากนะครับ พอ พอประมาณนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับเราก็จะได้หน้าผู้หญิงแล้วหนึ่งหน้านะครับแล้วก็จมูกจมูกจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับจมูกจะอยู่ตรงนี้ส่วนปากก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ปากน้องจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นหน้าผู้หญิงนะครับส่วนเอ่ออันนี้จะเป็นส่วนคอนะครับ คอก็คอคือคอคนเรานะครับจะไม่ตรงอย่างนี้นะครับถ้าใครว่าตรงนี้คือผิดนะครับคือใครๆว่าคอคนเราตรงนี้ครับคือผิดนะครับคอคนเราจะต้องมีอ่าส่วนเว้าส่วนโค้งนิดนึงนะครับแล้วก็ให้มันโค้งมาครับเหมือนรากต้นไม้นะครับประมาณนี้ครับผมอันนี้จะเป็นสิ่งที่ถูกนะครับโอเคครับเราก็วาดให้มันลงมานิดนึงครับ นี่ครับเออเราก็ไม่โค้งมากนะไม่ต้องโค้งมาก นะครับ แล้วก็ตรงนี้นิดนึงนะครับโอเคครับหน้าผู้หญิงก็เสร็จแล้วนะครับ หน้าผู้หญิงก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราวาดต่อไปการร่างแบบสี่เหลี่ยมนะครับที่ผมใช้นะครับ ก็อันนี้เป็นหน้าผู้ชายนะครับ โอเคครับก่อนอื่นนะครับเราทำสี่เหลี่ยมขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ได้ครับขี้เกียจ อันนี้ก็ทำสี่เหลี่ยมขึ้นมาเลยนะครับสี่เหลี่ยมคือไม่ต้องกว้างมากก็ได้นะครับทำให้มันพอประมาณนะครับ ทำสี่เหลี่ยมขึ้นมาครับ คือสี่เหลี่ยมเนี่ยจะมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาวาดสี่เหลี่ยมนี้ใช่ไหมครับเราสามารถวาดมุมนี้ได้นะครับคือเราสามารถวาดมุมแบบนี้ได้นะครับวาดผมรู้สึกว่าการวาดสี่เหลี่ยมทำให้เราวาดมุมแบบนี้ง่ายกว่าวงกลมนะครับ ตามที่เรารู้สึกครับเพราะว่าการที่เราจะดูรูปแนะนำให้ดูเป็นสามมิตินะครับไม่ค่อยแนะนำให้ดูเป็นสองมิติเท่าไหร่นะครับมันทำให้รูปเราดูแข็งทื่อเกินไปนะครับแล้วก็ดูแปลกๆด้วยแต่ทุกวันนี้ผมก็ยังทำไม่ค่อยได้นะครับก็สำหรับพี่น้องๆที่จะฝึกนะครับก็สู้ๆนะครับ นี่ครับ ก็ร่างเหมือนกันเลยครับเราจะมีเส้นแบ่งกึ่งกลางนะครับเส้นนี้จะเป็นเส้นแบ่งกึ่งกลางนะครับส่วนนี้เป็นเส้นตัดระหว่างหน้าครับเป็นส่วนตากับส่วนหูนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนคางนะครับ ก็เราก็ร่างเลยนะครับผู้ชายนะครับจะไม่มีส่วนนี้ของผู้หญิงนะครับผู้ชายจะไม่ค่อยมีนะครับยกเว้นเป็นผู้ชายแบบเคะหน้าแบบออกผู้หญิงผู้หญิงนะครับก็จะมีนะครับ ก็ผู้ชายก็จะเป็นหน้าแบบตรงมาเลยนะครับ ตรงมาแบบนี้เลยครับแล้วก็ตัดตรงนี้ครับ เหมือนที่เราสอนกันไว้นะครับว่าให้ตัดตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นกรามนะครับกรามผู้ชายนะครับเนี่ยแล้วก็ลงมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับทำให้ได้นะครับนี่คือหน้าผู้ชายนะครับแล้วก็เติมคางให้ทู่นิดนึงนะครับ ว่าผมรู้สึกว่าผู้ชายคางทู่มันดูเท่นะครับสำหรับว่าใครคิดว่าผู้ชายแบบคางแหลมก็ไม่เป็นไรครับไม่ผิดนะครับวาดได้ครับวาดไปครับ ก็แล้วก็ล่างลงมานะครับล่างจากด้านบนนะล่างจากด้านล่างนะครับ ถ้าเห็นหน้าผู้ชายผมเหมือนเหมือนเค้กก็เอ่ออย่าอย่าตกใจได้นะครับเพราะว่าผมวาดผู้หญิงบ่อยนะครับขอโทษครับ นี่นะครับเห็นไหมครับว่าเกินได้นิดนึงนะครับเราเกินได้นะครับขอให้มันออกมาดูดีครับเราเกินได้นะครับแล้วก็วาดวงกลมผมขอวาดหัวแล้วนะครับ อ่าคือผู้ชายเนี่ย จะเป็นอ่า เรียกว่าไงอ่ะมันจะเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งน้อยกว่าผู้หญิงนะครับผู้ชายก็วาดพอๆผู้หญิงนะครับวาดเหมือนวาดคล้ายๆกันเลยครับ นี่นะครับผมขอผมขออันนี้นิดนึงผมขอจัดเส้นนิดนึงนะครับ นี่ครับ ก็พอเราได้หน้าผู้ชายแล้วใช่ไหมครับ นี่ครับ นี่เป็นหน้าผู้ชายนะครับ ก็เหมือนกันเลยครับ หน้าผู้ชายก็ถ้าเราจะวาดตานะเราก็ขีดมาตรงนี้นิดนึง วาดหูครับ วาดหูผู้ชายนะครับ วาดหูครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของตานะครับ
ส่วนของตาผมก็จะยังไม่วาดนะครับ ว่าทำไมถึงยังไม่วาดนะครับ เพราะว่าเอ่อ เก็บไว้เป็นอย่างอื่นแล้วกันนะครับ เก็บไว้สอนแล้วกันนะครับ หรือว่าจะให้สอนแล้วกันนะครับสำหรับการวาดตาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้เอ่อพวกโปรแกรมในคอมนะครับ เราสามารถเพิ่มขยายรูปนี้ได้นะครับ นี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับ ของการวาดหน้าคนนะครับ อันนี้ก็เป็นวาดผู้หญิงนะครับ เป็น girl นะครับ อันนี้เป็นผู้ชายนะครับ ก็ประมาณนี้ผมสามารถว่าใครอยากรู้ว่าอ่าวาดมุมต่างๆยังไงเนี่ยผมก็ได้วาดไว้ให้นะครับ อันนี้ครับ จะเป็นมุมต่างๆนะครับ ที่ผมอ่าลองวาดขึ้นมานะ อันนี้จะเป็นมุมหันซ้ายนิดนึงนะครับ เป็นมุมหันไปทางนี้นะครับนิดนึงเป็นมุมนี้ครับผม ลองไปฝึกๆกันได้ครับผมวิธีการฝึกนะครับผมแนะนำว่าให้เปิด reference ดูนะครับ เป็น reference จากคนจริงๆนะครับ ก็เขาหันหน้ายังไง หรือว่าลองถ่ายหน้าตัวเอง แล้วก็ลองมาวาดๆดูนะครับ ผมก็แนะนำได้ประมาณนี้นะผมในการวาดรูปนะครับ ก็คงไม่มีอะไรจะสอนแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ